สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบหกนาฬิกานะคะ กกต.พร้อมส่งรายชื่อผู้ได้รับการคัดเลือกเป็นสมาชิกสภาปฏิรูป ทั้งส่วนกลางและส่วนจังหวัดให้คสช.พิจารณา อย่างไรก็ตามในส่วนของจังหวัด การคัดเลือกยังไม่ครบถ้วนนะคะ แต่ก็จะสามารถส่งได้ทันภายในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ค่ะ นายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กล่าวถึงความคืบหน้าการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติว่าคณะกรรมการสรรหาส่วนกลางได้พิจารณาคัดเลือกบุคคลรอบแรกครบถ้วนทุกด้านแล้ว ส่วนการสรรหาในส่วนจังหวัดได้คัดเลือกบุคคล ห้า คนแล้ว หกสิบ จังหวัด โดย ยี่สิบเจ็ด จังหวัดส่งมายังกกต.แล้ว ขณะที่อีก สิบเจ็ด จังหวัดจะทยอยประชุมจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน คาดว่าวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ก็จะสามารถส่งให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.ได้ครบทุกจังหวัด ทั้งนี้เชื่อว่าคณะกรรมการสรรหาส่วนจังหวัดจะใช้ความระมัดระวังไม่ให้รายชื่อรั่วไหล เพื่อป้องกันการทุจริต ขณะที่เอกสารที่จังหวัดส่งมากกต.ก็เพียงตรวจสอบความเรียบร้อยเท่านั้น โดยจะไม่เปิดซองตรวจสอบภายในค่ะ เจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดตำรวจภูธรภาคหนึ่งสามารถยึดไอซ์เครือข่ายของซ้อหมิงได้ถึง สิบห้า กิโลกรัม มูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีศรีวรางค์รังสีพรามนกุล รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง แถลงผลการจับกุมนายวันชัยพ่วงเรือ พร้อมไอซ์ สิบห้า กิโลกรัม มูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งเป็นการสืบขยายผลจากการจับกุมนายเฉลียว หรืออ้วนขะปัญญากับพวก เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา หลังจากนางสุภฤดีหรือนัทจันพวงภรรยาของนายเฉลียวไปเยี่ยมนายเฉลียวที่เรือนจำ และได้รับคำสั่งให้นำยาไปพักไว้ที่นายวันชัย โดยนางสุพิชชาหรือติ๊กเป็นคนจัดหาสถานที่เก็บ ก่อนส่งต่อไปยังนายสิงห์เพื่อนำไปขายยังเกาะปีนังประเทศมาเลเซีย และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งตำรวจได้วางแผนล่อซื้อยาจากนายวันชัย จนสามารถติดตามจับกุมได้ในที่สุด จากการสืบสวนทราบว่าผู้ต้องหามีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายของนางพรกมลแสนเลี้ยว หรือซ้อหมิงซึ่งคาดว่ายังมีไอซ์ที่สั่งมาจากเครือข่ายพันโทยี่เซอีก สี่สิบ กิโลกรัม ซุกซ่อนอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี นนทบุรี และพระนครศรีอยุธยา ซึ่งตำรวจเตรียมออกปฏิบัติการกวาดล้างต่อไป พร้อมทั้งจะออกหมายจับผู้ต้องหาอีก แปด คนค่ะ ปิดท้ายที่ข่าวกีฬานะคะ ทีมหญิงคู่จากบ้านทองหยอดผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศศึกแบดมินตัน ซี ยู Open ค่ะ การแข่งขันแบดมินตันรายการ ซี ยู Open สองพันสิบสี่ Inspired by Thai พี บี เอส ที่ศูนย์กีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประเภทหญิงคู่รุ่นอายุไม่เกิน สิบ ปี รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ภัทรพรกุลมาศกับมัชชิมาผลศรีนาคจากทีมบ้านทองหยอดในเสื้อสีชมพู ตบเอาชนะทวันรัตน์โกริภาพ กับภัทรพรรุ่งเรืองประมง จากทีม เอ็ม ซี พี พูดคลับ สอง เกมรวด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบคู่ของทีมทหารอากาศ สิงห์ เอช เอช ในวันพรุ่งนี้เริ่มเวลา เก้านาฬิกาค่ะ ด้านนายอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา รองประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เปิดสัมภาษณ์พิเศษต่อสื่อมวลชน ในงานเลสเตอร์ทอล์คเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดแคมเปญจิ้งจอกสยามอะคาเดมี่โดยจะเปิดรับสมัครเยาวชนไทยอายุไม่เกิน สิบหก ปีเข้าร่วมโครงการ ซึ่งจะทำการคัดเลือกรอบแรกจาก ห้า ภูมิภาคจำนวน หนึ่งร้อยสิบ คน จากนั้นจะคัดให้เหลือเพียง สิบหก คนในรอบสุดท้าย ก่อนเดินทางไปเรียนรู้และฝึกฝนความเป็นนักฟุตบอลอาชีพในระดับสากลที่เลสเตอร์อะคาเดมี่ประเทศอังกฤษระยะเวลา สอง ปีครึ่ง เริ่มเปิดรับสมัครตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมงในช่วงเวลานี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเจ็ด ณ เมืองอินชอน ประเทศเกาหลีใต้ สลับหมุนเวียนผ่านทางช่อง สาม ห้า เจ็ด โมเดิร์นไนน์ และ เอ็น บี ที ร่วมส่งพลังใจเชียร์นักกีฬาไทยเป็นเจ้าเหรียญทอง ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน ถึง สี่ ตุลาคมนี้